ควงกันออกงานอีเวนท์สำหรับคุณโต๋ ศักดิ์สิทธิ์และแม่โอ๋ครับ งานนี้คุณแม่ก็เผยถึงเรื่องหลาเรื่องหลานที่หลายคนรอลุ้นนะฮะหลังจากที่โตและไบรท์ก็แต่งงานมาพักใหญ่ ว่าอยากจะมีเร็วๆเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝันว่าได้อุ้มหลานอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้กดดันนะ แล้วก็บอกทั้งคู่อยู่ตลอดนะ ด้านโตก็เผยว่าช่วงนี้ทำงานค่อนข้างหนักครับ จึงยังไม่พร้อม แต่ก็มีคุยกันบ้าง
เรื่องหลานรีบมากพูดทุกวัน แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาค่ะ
เอ้วันนี้เราสัมภาษณ์เรื่องอะไรกันเหรอครับ
อยากหรือยังครับคุณแม่อยากอุ้ม
โอ้ยแม่อยากมากเนี่ยแม่ฝันทุกวันเลยบอกเอ๊ะเมื่อคืนแม่ก็ฝันนะว่าแม่ได้อุ้มเด็กเพราะคุณแม่
กดกดกดดันไหมครับพี่โต
ครับ
กดดันไหมกดดันไหมแบบคุณแม่
ไม่กดดันค่ะเพราะว่าเจอไบร์ทแม่ก็พูดเมื่อไหร่จะมี
ทำงานช่วงนี้ช่วงนี้ทำงานกันหนักครับ
เขาก็ทำงานหนักทั้งคู่แล้วตอนนี้ ก็ ก็ตอนนี้ก็ช่วงทำงานก็ต้องทำงานไปก่อนไม่เป็นไรค่ะแม่รอได้
อ่าแต่อย่างอย่างในภาคของโตอะครับคือแบบว่าเราเราได้วางแผนไว้ไหมครับว่าอีกกี่ปีดีหรืออะไรอย่างเงี้ยได้มีคุย
ไม่ก็
ก็มีมีมีคุยกันบ้างครับ
คร่าวๆไหม
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่อย่างที่บอกทำงานทั้งคู่ แล้วก็ทำงานกันหนักทั้งคู่ครับ ก็ผมคิดว่าทุกอย่างมีเวลาของมันแหละ
นอกจากนี้ครับแม่โอ๋ก็ยังเผยเคล็ดลับการอยู่ร่วมกับลูกสะใภ้ว่าย้อนกลับไปนะวินาทีที่รู้ว่าลูกเนี่ยมีแฟน ตนก็รู้สึกงอนบ้างนะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องทำใจยอมรับลูกครับลูกรักใครก็ต้องรักด้วยครับ
ทำใจอย่างเดียวเลยค่ะไม่ต้องทำอะไรมาก
อันนี้คือพูดในมุมดีแบบแบบบวก
เอ่อถ้าช่วงแรกๆใช่ไหมคะส่วนมากคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายก็ต้องแหมตกใจนิดนึงอ่ะลูกเราแหมเราเคยรักจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
จะไปมีแฟนใหม่แล้วก็มีบ้างงอนเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าไปใส่ใจเพราะมันชีวิตเขาเราอยู่ของเราให้เป็นสุขสนุกไปกับชีวิตทุกวันดีกว่าโอ้ตอนนั้นตกใจอยากรู้เอ๊ะใครเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อันนี้คือย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้ว
ใช่ใครเหรอ แล้วก็อยากคนไหนอะไรอย่างเงี้ย
แม่ก็เป็นห่วงแหละครับ
ครับ
เป็นห่วง
ใช่ไหมทุกคนเป็นห่วงแหละ
คืออยากรู้บ้างอ่ะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรลูกเรารักเราก็ต้องรัก ถูกไหมคะเพราะเพื่อที่เขาจะได้รู้รักลูกเรา
ครับ
ถ้าเราไม่รักเขาเขาก็ไม่รักลูกเราเราต้องรักลูกสะใภ้มากกว่ารักลูกเรา
นอกจากรักลูกลูกสะใภ้มากกว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนมีแต่คนถามคือคุณแม่มาไหม ไม่มีใครถามถึงโตแม่มาไหมอย่างเงี้ยครับ
ลูกสะใภ้คนนี้ฮะโอ๊ย
อ่า
เขาน่ารักมากเลยค่ะ ลูกสะใภ้แม่มีสองคนน่ารักทั้งคู่ค่ะแต่เขาก็คนละแบบนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ